เนินอังคารสูงนะครับอยู่บริเวณไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับเนินอังคารสูงนะครับจะอยู่บริเวณใต้นิ้วก้อยนะครับใต้เนินพุธใต้นิ้วก้อยแต่อยู่เหนือเนินจันทร์นะครับคืออยู่ใต้เส้นใจนั่นเองนะครับ คนที่ มีเนินอังคารสูงที่อวบอูมเนี่ยส่วนมากอารมณ์มักจะร้อนนะครับเพราะว่าเนินอังคารสูงเนี่ยจะหมายถึง การต่อสู้ทางความคิดนะครับความกล้าหาญนะครับการควบคุมตัวเองนะครับการเอาชนะนะครับ มีความอรุ่มอร่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเป็นนักวางแผนทางกลยุทธ์ที่ดีนะครับ ถ้าเนินที่นูนนะครับจะหมายถึงการคิดแล้วสามารถที่จะทำได้นะครับชอบความรวดเร็วนะครับกล้าต่อสู้ท้าทายอุปสรรคนะครับ มีลางสังหรณ์นะครับมีโชคลาภนะครับแล้วก็มีเป้าหมายนะครับถ้าโชคลาภอะไรได้จากเนินนี้คุณจะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้มาแบบรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเนินแฟบนะครับมันจะแปลความหมายได้ตรงกันข้ามคุณจะเป็นคนที่เฉื่อยชาไม่กระตือรือร้นนะครับ แล้วก็ขาดความพยายามที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ